สวัสดีครับท่านผู้ชม สิ่งที่เห็นอยู่นี่ก็คือแบตลิเธียมนะครับไอรอนฟอสเฟตนะครับ ที่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับก็จะเขาระบุว่า สามสิบ แอมป์นะครับแต่ว่าพอดูจริงๆแล้วไม่น่าถึงนะครับ อ่ะที่จะให้ดูเนี่ยคือจริงๆไอ้พวกนี้เขาทำคลิปกันทั่วไปแหละแต่ว่า สิ่งที่สมัยเนี้ยที่ที่เจอก็คือ ทุกวันนี้นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมันเหมือนเป็นเหมือนแบบว่า จะรองรับขยะไอ้พวกนี้จากเมืองจีนหรือเปล่าเพราะว่า สิ่งที่รับมาเนี่ยทุกวันนี้ นะที่ผู้ขายเอามาขายเนี่ยนะครับ คุณภาพมันไม่ได้เหมือนเดิม นะครับ คือมันไม่ใช่ของใหม่ก็จริงนะครับ ผู้ขายเนี่ยมักจะระบุเสมอว่าเป็นของใหม่นะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าไม่มีของใหม่นะครับ ถ้าใหม่จริงนะครับ ซี ซี เอ นะครับ ต้องสูงนะครับ นะแล้วก็ ค่าความต้านทานภายในต้องต่ำนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่า ซี ซี เอ กับค่าความภายในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ จะวัดแบบ ขนาน สองลูกเนี่ยขนานกันอยู่และวัดแบบแยกลายลูกนะครับ นะเดี๋ยวเครื่องวัด ซี ซี เอ มาวัดกันเลยครับ เอาแบบ ขนานก่อนนะ ก็ตอนนี้มัน พ่วงถึงกันอยู่นะครับ เอา เออเดี๋ยวดำฝั่งนี้ ดำนี่ไปหนีบที่ บี เอ็ม เอส ที่ขนานกันอยู่นะครับ แล้วก็แดงก็จะมาหนีบที่ นะครับหางปลาหนีบที่หางปลาเนี่ยจะดีกว่าหนีบที่หัวน็อตนะครับ ซี ซี เอ วัดได้สูงกว่า นิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ กดเทสกันเลย จริงๆผมถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่า มันมันเสียนะครับผมก็เลยถ่ายใหม่ สามสิบนะครับ เริ่ม มาดูกันมาดูกันเท่าไหร่ค่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ซี ซี เอ นะครับ สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด โวลต์ หกจุดสามสาม มิลลิโอห์มนะครับนะ อันนี้คือขนานนะ ถ้าขนานเนี่ยมันต้องโอ้เอาใหม่ต้องหกสิบแอมป์นะครับผมแก้ไขใหม่ เออต้องปรับเป็นหกสิบนะครับ แต่ CCA มันได้เท่าเดิมมาแหละ หรืออาจจะเปลี่ยนนิดนึง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า CCA นะครับ อ่า ค่าความต้านทานภายใน หกจุดสามหนึ่ง นะครับ อันนี้คือขนาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่า อันนี้ผ่าน บี เอ็ม เอส นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูแบบ ลายลูก แบบผ่าน บี เอ็ม เอส และไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส นะครับ วิธีเอาออกก็ไม่ยากนะครับ ผมใส่ฟิวส์ ยี่สิบ แอมป์เอาไว้ แต่มันก็แน่นนิดนึง นะครับ ดึงออก ต้องใช้แรงนิดนึง นะครับ ยี่สิบ แอมป์ไว้สองตัว ขนานกันไว้ เรียบร้อย ตอนนี้แยกออกจากกันแล้ว ไม่มีฟิวส์แล้วนะครับ วัดใหม่ นะครับ ค่าเมื่อกี้ยังค้างอยู่นะ เอาออก เอาออกมากด ลดลงมานะครับ วัดลายลูกแล้วนะ เหลือ สามสิบ นะครับ สามร้อย CCA นะครับ เก้าจุดเก้าสาม มิลลิโอห์มนะครับ สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด โวลต์ เอาใหม่ อันนี้ผ่าน บี เอ็ม เอส อ่ะ เดี๋ยวดูผ่าน บี เอ็ม เอส ทั้งสองลูกก่อนนะครับ มาดูอีกลูกหนึ่ง เนี่ยย้ายขั้วจับมาอีกขั้วนะ มาจับที่หางปลานี่ อ่ะ มาดูลูกนี้กันบ้าง นะครับ เพราะว่าถอดฟิวออกแล้วมันจะแยกกันแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าตัว บี เอ็ม เอส จะขนานกันอยู่ก็ตาม ตรงขั้วบวกนี่เราตัดออก ไม่ ไม่เชื่อมต่อถึงกันแล้ว เทสครับ สองร้อยห้าสิบห้า CCA นะครับ สิบเอ็ดจุดหกห้า มิลลิโอห์ม เนี่ย ถือว่าแย่ไหม เพราะว่าแบต ห้าสิบ แอมป์เนี่ยนะครับ ถ้าต่อแบบ light load เลยนะ ต่อ light load แบบเนี้ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย อันเนี้ย เออ อ่ะ คราวนี้ เราเอาลบออก ลบมาจับที่นี่ อืม ลบมาจับที่ขั้วนี้ นะครับ วัดแบบไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส ลูกซ้ายมือ นะครับ สองร้อยแปดสิบห้า ซี ซี เอ นะครับ ค่าความต้านทานภายใน สิบ มิลลิโอห์มมันมากเกินไปหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นแบตตะกั่วกรดค่าความต้านทานภายใน สิบจุดห้า มิลลิโอห์มนี่คือต้องทิ้งแล้วนะครับ นะ แบตตะกั่วกรดที่ใช้กับรถเนี่ยต้องทิ้งแล้วนะครับ นะ เนี่ยมันคือสมัยนี้นะครับ ผมบอกเลยเลยว่ามันจะไปหาของดีๆนะครับ ตามเว็บออนไลน์นะครับ ที่ขายแบตลิเธียมเนี่ยหายากมาก ผมถามไปนะครับ ว่าแบต ห้าสิบ แอมป์ ซี ซี เอ เท่าไหร่ ตอบมาบ้างไม่ตอบมาบ้าง แบตตัวนี้ ซี ซี เอ เท่าไหร่ ตอบมาบ้างไม่ตอบมาบ้างนะครับ สิ่งที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เอาคือเหตุผลที่ผมซื้อมาเนี่ย แล้ว บี เอ็ม เอส สองตัวอย่างเงี้ย และแยกกันเป็นสองลูกแล้วมาขนานกันผ่าน บี เอ็ม เอส อย่างเงี้ย ต้องการจะเอาไปประกอบในกล่องเพื่อไปสตาร์ทรถนะครับ แต่พอซื้อมาจริงๆเนี่ยนะครับ มันเอา ซี ซี เอ เนี่ยมันไม่ผ่านนะครับ มันสตาร์ทรถไม่ได้ ค่าความต้านทานต้านทานภายในมันก็สูงเกินนะครับ เนี่ยนะครับ คือมองแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนจะเสียแล้วนะครับ อืม อ่ะ ย้ายมาอีกลูกหนึ่ง ย้ายมาจับลูกนี้บ้าง อันนี้แบบไร้โหลดนะเนี่ยถ้าต่อโหลดเข้าไปเนี่ย ซี ซี เอ หายไปอีกเพียบเลย สามร้อยสี่สิบ ซี ซี เอ ค่าความต้านทานภายใน แปดจุดเจ็ดสี่ มิลลิโอห์มนะ ก็ถือว่าสูงนะครับ ค่าความต้านทานภายใน แต่ว่า ซี ซี เอ ตัวนี้สูงกว่านะ อันนี้แบบไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส เนี่ย เนี่ย สองขั้วเนี้ยนะครับ อ่า บี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ สองตัว ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ บี เอ็ม เอส แบบสตาร์ทรถแบบนี้ เนี่ย ผมเอามาทดลอง test ดูหลายตัวแล้วด้วย มีตัวนี้พัง โดยที่ยังไม่สตาร์ทรถเลย แค่ไปต่อไว้กับแบตเตอรี่ลิเธียมเฉยๆ แล้วก็ปรากฏว่าไฟไม่จ่ายนะครับ ไฟไม่จ่าย ไฟไม่เข้านะครับ จ่ายออกก็ไม่จ่ายนะครับ ผลสุดท้ายคือมันพังนะครับ ตัวประมาณ สามร้อยกว่าบาท สี่ร้อย ประมาณนี้ หรือ สี่ร้อย ต้นๆนะจำไม่ได้เหมือนกัน ซื้อมานานแล้วนะอ่ะ ทีเนี้ยคือผมตั้งใจเนี่ย ผมจะพูดให้ฟังนะครับ ผมตั้งใจว่าผมจะเอาสองลูกเนี้ยนะครับ แยกกันแล้วก็ บี เอ็ม เอส สองตัว เพื่อให้ บี เอ็ม เอส สองตัวเนี่ยช่วยกันในการสตาร์ทรถนะครับ สาเหตุที่ผมเอาตัวนี้มาเนี่ย เพราะว่าผมใช้ตัวนี้อยู่แล้วประทับใจมันอยู่นะ ซึ่งหลายท่านก็บอกว่า ควรจะใช้ บี เอ็ม เอส ที่เป็นสตาร์ทรถแต่ว่าผมเอาไอ้เจ้า บี เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับที่ต่ออยู่กับแบตลิเธียมเนี่ยมีคนเคยขอเอาไปพ่วงนะครับ พ่วงแบตก็คือต่อ ให้สตาร์ทรถตัวเองเนี่ยหลายหลายคันหลายครั้งแล้วนะครับก็ผ่านหมดทุกรอบนะครับ บี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย แอมป์เนี่ยนะครับนะอันนั้นตัวเดียวด้วยนะครับ แต่ทีนี้พอซื้อมาเนี่ยปรากฏว่าแบตมันใช้ไม่ได้แล้ว ซี ซี เอ มันรวมกันแล้วมันไม่ถึงนะครับถึงแม้ไม่รวมมันก็ไม่ถึง ไม่รวมยิ่งน้อยก็ไปใหญ่รวมไปแล้วก็ไม่ถึงอยู่ดีนะครับ นี่ขนาดไร้โหลดถ้าเราไปต่อเข้าไปในรถเนี่ย ซี ซี เอ ก็หายเข้าไปอีกนะครับ เนี่ยผมหลายรอบแล้วที่ผมสั่งมาจาก อออนไลน์เนี่ยนะครับ สั่งมาจากในของ Lazada เนี่ยส่วนมากผมจะสั่งจาก Lazada นะครับแต่ว่ามันเป็นร้านที่อยู่ใน Lazada นะ คือของสมัยเนี้ยครับหา ซี ซี เอ ที่มันจะได้เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยคือห้าสิบแอมป์ หนึ่งพันห้าร้อยเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปวัดให้ดูว่ามันได้เท่าไหร่ นี่มันต่อโหลดอยู่มันอาจจะ drop ลงไปนิดหน่อยนะครับอาจจะดักร้อยสองร้อย ซี ซี เอ นะเดี๋ยวผมจะไป ไปวัดให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยที่แบตห้าสิบแอมป์ตัวเก่าผม อ่ะพื้นที่มันคับแคบนะครับมุมมันได้เท่านี้นะครับมันอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับเพราะเสียงภายนอกมันดังอยู่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะเอาลบนะครับไปหนีบที่ลบก่อนนะครับ พยายามหนีบให้โดนหางปลานะครับส่วนใดส่วนหนึ่งของหางปลาก็ได้นะครับ มันจะได้ ซี ซี เอ สูงหน่อย กลับข้างได้ไหม ขยับนิดหน่อยนะครับ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาดูกันเลย ห้าสิบแอมป์ครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ซี ซี เอ นะครับขนาดมีโหลดด้วยนะครับ ค่าความต้านทานภายใน สองจุดสองแปด มิลลิโอห์มเห็นไหมครับ นี่ขนาดใช้มาหลายปีนะครับมันต่างกันมากเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ซี ซี เอ นะครับ สิบสามจุดสองหก โวลต์นะครับ สองจุดสองแปด มิลลิโอห์มนี่ มิลลิโอห์มด้านล่างนี่นะครับ อืม นะครับ เนี่ยขนาดใช้มาหลายปีแล้วนะครับเนี่ยห้าสิบแอมป์นะครับ ถ้าต่อไร้โหลดเนี่ยมันจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ที่ผมเคยวัดนะ หนึ่งพันห้าร้อย นิดๆหนึ่ง นะ แต่เนี่ยมัน มันมีโหลดอยู่นะครับมันก็เลยนั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับตามหัวมุมดู ว่าจะเหมือนลูกนู้นไหม ไม่อยากจับไอ้เทปใยแก้วนี่เลยเดี๋ยวมันตำมือ ไม่มีนะครับไม่มีปุ่มๆรอยหยอดกาวนะ เอออ่ะ อันเนี้ยห้าสิบแอมป์นะครับห้าสิบแอมป์เนี่ย ถ้ามันไร้โหลดเนี่ย ซี ซี เอ มันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ บี เอ็ม เอส เนี่ยหนึ่งร้อยแอมป์เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเดียวนะครับสตาร์ทรถได้นะ เดี๋ยวปิดไปก่อน อ่ะกลับมาต่อที่ลูกนี้ครับ ซูมนิดนึงฮะ ผมอยากให้ท่านสังเกตดูนะครับ ซูมอีกนิดนึง อ่ะดูนะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้มันเพเยอเพเยออยู่เห็นไหมครับ ผมก็พยายามจะเอาปิดไปให้มันสนิทนะครับแต่มันไม่เหมือนลูกนู้นนะครับลูกนู้นมันจะเรียบไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เห็นไหมครับเห็นมีรอยหยอดกาวอยู่ไหมครับใสๆเนี่ยนะครับนะ แล้วตรงกลางกาวเนี่ยมีรูอยู่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับถูกเจาะไว้ทุกลูกเลยนะครับเป็นอย่างนี้ทุกลูกเลย เพียงแต่ว่า อ่ะทีแรกผมก็สังเกตว่าทำไมมันเพเยอเพเยออยู่อย่างนี้นะครับผมพยายามเอานิ้วกดไปนะครับ อ่าอันนี้อันนี้ก็เจาะเหมือนกันแต่อยู่ฝั่งนี้ อันนี้เจาะเจาะมุมฝั่งนี้อันนี้เจาะมุมมุมฝั่งนี้เหมือนกันเอออ่ะ เขาเจาะไว้เพื่ออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับใครรู้ก็ก็ลองตอบมาหน่อยครับ เนี่ยทุกลูกทุกลูกมีหมดนะครับอันนี้อยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าเดี๋ยวติดสายไฟนี่จะมองไม่เห็น เดี๋ยวผมจะเอาไว้เชื่อมต่อกับ แรงจ่ายอีกที นี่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  เห็นไหมครับ เห็นดำๆนะคือรูที่เจาะเอาไว้ทุกอันเลยนะครับนะ ซึ่งผมก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะอันอื่นไม่เคยเห็นนะครับ มันเหมือนแบบ เป็นการ แบตเก่าแบตมันเสียแล้วมาเจาะแล้วมาบีบ บีบอัดใหม่หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนี่ผมเป็นผมสันนิษฐานเอานะ นะครับเดี๋ยวซูมกลับมาก่อน ผมผมสันนิษฐานเอานะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับหรือใครรู้ก็ลอง ลองนั่นกันมานะครับลองลองตอบกันมาได้นะครับ แต่สองลูกนี้ สองชุดนี้นะครับนะแปดลูกเนี่ยแปดก้อนเนี่ยแปดเซลล์เนี่ย เอาไปสตาร์ทรถเก๋งได้นะครับแต่รถกระบะไม่ผ่านนะครับรถเก๋งก็ถือว่าย่ำแย่นะ ซี ซี เอ ขนาดนี้น้อยน้อยมากนะครับขนาดไร้โหลดนะครับ ยิ่งถ้าไปต่อในรถเนี่ย ซี ซี เอ ยิ่งหายเข้าไปอีกนะครับ นะ ก็ ใช้ในงาน เก็บพลังงานพอได้อยู่นะครับแต่ถือว่าไม่ดีแล้วนะครับนะไม่ดีไม่ดี คือไม่ใช่แค่ผมเจอแค่แปดก้อนนี้แปดเซลล์นี้นะครับ ผมเจอมาเยอะกว่านี้มากนะครับเพียงแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ คือเดี๋ยวนี้หลังๆเนี่ยสั่งออนไลน์มาเนี่ยครับมันเหมือนประเทศเราเนี่ย มันกลายเป็นรับขยะใหญ่พวกนี้หรือเปล่าคือแบบ คือวัดค่าความต้านทานภายในให้เห็นแล้วอ่ะคือมัน มันสูงมากอ่ะแบตลิเธียมจริงๆเนี่ย ของยี่ห้อ Power เอ็ม อาร์ ที่ผมสั่งมาเนี่ยมาจากเมืองจีนเนี่ยนะครับ อยู่ที่สองนะครับ ค่าความต้านทานภายในอยู่ที่สองมิลลิโอห์ม นะไอตัวเมื่อกี้ก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับห้าสิบแอมป์นั่นก็อยู่ที่สองมิลลิโอห์มกว่าๆนะครับ อันนั้นอ่ะโอเคครับถือว่าผ่าน ซี ซี เอ ก็สูงหมดนะครับ แต่ไอเซลล์อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไปสั่งมาเนี่ย ผมลองไปหาตามร้านค้าต่างๆที่อยู่ใน ในเว็บออนไลน์เนี่ยนะครับ มันไม่เจอแล้วไอ้ร้านไหนที่แบบค่าความต้านทานภายในต่ำนะครับ ซี ซี เอ สูงแทบจะไม่มีนะครับให้ คือไปขอให้ร้านวัดให้ดูนะครับบางร้านก็วัดให้ดูนะครับแบตห้าสิบแอมป์ได้ ซี ซี เอ ห้าร้อยเนี่ยมันถือว่าแย่นะครับมันเหมือนกลายเป็นของเสียไปแล้วนะครับนะเพราะว่า ซี ซี เอ แบต อ่า แบตห้าสิบแอมป์เนี่ยนะครับไม่ใช่ห้าร้อย ซี ซี เอ ห้าร้อยแต่แบตห้าสิบแอมป์เนี่ยนะครับ ซี ซี เอ เนี่ยมันควรจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ในขณะไร้โหลดนะครับขี้หมูขี้หมาผมว่า หนึ่งพันสามร้อย อ่ะ นะอย่างต่ำๆแบบไร้โหลดนะแต่เมื่อกี้คือวัดให้ดูมันคือมันมีโหลดนะครับนะมันมีโหลดอยู่หลายอย่างโหลดแม้กระทั่งแสงสว่างที่อยู่ในห้องนี้ก็ใช่นะครับนะนั่นก็คือโหลดเขาอยู่ นะมันก็เลย ซี ซี เอ มันก็เลยไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แต่จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเราถอดออกมาแบบไร้โหลดเลยมัน หนึ่งพันห้าร้อย แน่นอนนะครับแต่ว่ามันเป็นการยุ่งยากผมก็เลยไม่ได้ถอดมาวัดให้ดูขนาดนั้นนะครับ ตัว บี เอ็ม เอส โอเคนะครับเราสั่งจากออนไลน์โอเคนะครับไม่มีปัญหานะครับทดสอบ แต่ บี เอ็ม เอส เนี่ยต้องทดสอบอีกอย่างหนึ่งว่าเราจ่าย ไฟเข้าไปเกินโวลต์เกิน overcharge เนี่ยนะครับ ต้องจ่ายจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงหรือว่าใช้จากหม้อแปลงหรือใช้จาก switching อะไรก็ตามนะครับจ่ายเข้าไปนะครับให้มัน overcharge ดูซิว่า บี เอ็ม เอส มันจะตัดไหมนะครับอันนั้นต้องทดสอบอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ทดสอบการจ่ายกระแสนะครับการวัดอะไรต่างๆทุกอย่างเบื้องต้นผ่านหมดแล้วนะครับตัว บี เอ็ม เอส ผ่านแต่แบตสมัยนี้หายากครับที่จะผ่านนะครับ นะ ไอเหตุผลที่ผมมาถ่ายทำให้คลิปเนี้ยนะครับจริงๆไอแบตลิเธียมเดี๋ยวนี้คนก็ทำมาเยอะมากเลยในคลิปต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ที่ผมมาถ่ายคือ สมัยนี้มันหาไม่ได้นะครับ นะหรือว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย มันมีอีกทางหนึ่งที่ที่เราจะได้แบบของใหม่ชัวร์นะแต่ราคาผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเรามีช่องทางที่สามารถสั่งตรงนะครับจากบริษัทผู้ผลิต ของจีนได้ นะ ส่วนมากไอ้แบต แอล เอฟ พี เนี่ยผลิตที่จีนทั้งหมดอะ เกือบหมดอะผมไม่แน่ใจว่าเกือบหมดหรือเปล่าแต่ว่าส่วนมากมาจากจีนทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราสั่งตรงนะครับจาก บริษัทนะครับที่ผู้ผลิตของจีนได้โดยตรงอันนั้นเราได้ของใหม่แท้แน่นอนนะครับแล้วคุณภาพโอเคแน่นอนนะครับ แต่เนี่ยมันเหมือนแบบเขาแกะนะครับแกะแบบของที่แบบมันเสียแล้วเอ่อไม่ดีแล้วเป็นเกรดแบบแย่มากต่ำมากครับค่าความต้านทานภายในสูง ถามว่าเคยเจอสูงกว่านี้ไหม <laughs> เคย สูงหนักกว่านี้อีกแบตหนึ่งร้อยแอมป์เนี่ยนะครับวัด ซี ซี เอ ได้สองร้อยกว่าเนี่ยถือว่าแย่มากเลยอันนั้นก็คือเสียเลยนะแต่ถามว่าส่งคืนไหมไม่ได้ส่งคืนหรอก นะครับเพราะว่าเห็นว่าราคามันถูกๆ สองพัน กว่าบาทอันนี้ก็ สองพัน กว่าบาทนะครับไม่ใช่ถูกๆเหมือนกันนะ ก็ถามว่าถ้าเราไม่ใช้ในการสตาร์ทรถแต่ว่าไอ้แบตรถผมเนี่ยมันมันเริ่มจะไปแล้วนะครับนะก็เลยหา วิธีนี้มาประกอบนะครับ โดยจะใช้ บี เอ็ม เอส สองตัวในการช่วยกันสตาร์ทนะครับโดยแยกกันนะครับ เอ่อ บี เอ็ม เอส สองตัวเนี่ยจะมาต่อไอ้ตัวเซลล์ตัวเดียวกันเนี่ยมันมันไม่เหมาะสมนะครับมันอาจจะตีกันมั่วเลยระหว่างไอ้สาย balance ต่างๆเนี่ยนะครับนะมันอาจจะ เกิดปัญหาก็ได้นะครับมันก็เลยต้องใช้ อนุกรมกันอย่างเงี้ยนะครับ สองโมดูลนะครับสองลูกเนี่ย เนี่ย สองลูกเนี่ย นะครับแล้วก็ต่อ บี เอ็ม เอส ลูกใครลูกมันนะครับแล้วก็เอามาขนานกันนะครับ เวลาจ่ายไฟในการสตาร์ทก็ บี เอ็ม เอส สองตัวช่วยกันสตาร์ทนะครับโอกาสที่ มันจะพังเสียหายเนี่ยก็น้อยกว่าถามว่า บี เอ็ม เอส ตัวเดียวผ่านไหมผ่านแต่ถ้าเกิด บี เอ็ม เอส ตัวนั้นอยู่ดีๆมีปัญหานะครับรถสมัยใหม่สมัยนี้นะครับ อย่าให้ไฟเลี้ยงขาดจากรถนะครับไม่นั้นเกิดปัญหาแน่นอนนะครับนะรถสมัยใหม่เนี่ย นะครับการถอดขั้วแบตโดยไม่มีไฟเลี้ยงนั่นนะครับนะ หรือว่า บี เอ็ม เอส มันตัดไปเนี่ยมันก็เหมือนถอดขั้วแบตนั่นแหละครับนะ รอบเดินเบามีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าค่าจดจำอะไรต่างๆหายนะครับ ถ้าเป็นรถสมัยใหม่นะถ้าเป็นรถแบบ เอ่อ ดีแม็ก สี่ เจ เค หนึ่ง อะไรพวกนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมถอดประจำไม่ไม่ไม่มีปัญหาไอ้พวกนั้น นะครับ ไอ้พวกปีกผีเสื้อเนี่ยผมก็ถอดมาเช็ดมาทำความสะอาดหมดนะครับนะรอบเดินเบาไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแต่รถที่มีระบบ เซ็นเซอร์เยอะอิเล็กทรอนิกส์เยอะๆนะครับพยายามอย่าให้ไฟขาดจากรถนะครับ ถ้ามันมีตัวเดียวแล้วเกิด บี เอ็ม เอส มีปัญหามันตัดนะครับไฟเลี้ยงในรถไม่มีเกิดปัญหานะครับผมก็เลยต้องมีสองตัวนะครับในการ safety และอีกอย่างมาช่วยกันในการสตาร์ทด้วยนะครับ แต่แบตไม่ผ่านแล้วนะแบตไม่ผ่านแล้วมันเหมือนแบบ ทุกวันนี้ผมลองไป search ใน Lazada นะครับแล้วก็ถามไปตามร้านต่างๆให้เขาวัด ซี ซี เอ ให้ดูนะครับ ไอ้ที่ที่ผ่านเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ห้าสิบแอมป์ได้ ห้าร้อย ซี ซี เอ ห้าสิบแอมป์ได้ เจ็ดแปดร้อย อย่างนี้มัน ค่าความต้านทานภายใน หก เจ็ด อย่างนี้มันไม่ไหวนะครับมันแย่นะครับ มันเหมือนแบบเราไปรับของเสียของทิ้งเข้ามานะครับ ถามว่ามันยังพอใช้งานในโซลาร์เซลล์ได้ไหมมันใช้ได้นะครับแต่คุณภาพมันไม่ดีแล้วนะ แต่ไปใช้ในการสตาร์ทรถไม่ผ่านนะครับ ซี ซี เอ ไม่ถึง นะจริงๆเนี่ยไอ้ถ้ามันสามสิบแอมป์จริงเนี่ยนะครับสองลูกหกสิบแอมป์เนี่ยมันควรจะถึงนะ เอออย่างน้อยได้สัก เจ็ดแปดร้อย เนี่ยผมก็พอใจแล้วนะครับ นี่มันไม่ได้นะครับ ดูค่าความต้านทานภายในนี่ก็สูงเหลือเกินนะครับ สูงจนแบบเหมือนจะเสียแล้วนะครับนะ และมีรอยเจาะรูไว้ทุกลูกเลยไม่รู้เจาะไว้เพื่ออะไร เจาะแล้วกาวหยอดไว้เจาะไว้นะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาหลายหลายรุ่นแล้วนะครับ เพิ่งเคยเจอที่ว่า เจาะรูแล้วเอากาวหยอดไว้เนี่ย ผมสันนิษฐานว่ามันน่าจะบวมหรืออะไรมาแล้วมาบีบอัดนะครับ แล้วเจาะรูเอาไว้ ถ้าเขาไปเจาะตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้มันก็เสียหายนะครับ ไอ้ผู้ซื้อก็ไม่อยากจะซื้อนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเสียหายไปแล้วนะครับ เขาเลยมาเจาะตรงนี้แทนหรือเปล่า เจาะข้างๆแทนหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ นะ มันก็เลยอาจทำให้เซลล์พวกนี้มันเกิดการมีปัญหาไปด้วยหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานอีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็คงมีเท่านี้แหละครับนะ ก็คือมาพูดว่า นะครับ ใครจะประกอบแบตลิเธียมสมัยนี้นะครับนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ขอให้เขาวัด ซี ซี เอ ดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะซื้อนะ แล้วว่าเรารับได้หรือไม่นะ แต่ทุกวันนี้ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนนี้ผมซื้อมาเนี่ยแบตบวมด้วยนะ ไอ้ก้อนเมื่อกี้ที่ผมวัดให้ดูนะครับ ห้าสิบ แอมป์นั่นนะนะ แต่ ซี ซี เอ ยัง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนะ แต่ตัวนี้เลย ทั้งค่าความต้านทานภายใน ทั้ง ซี ซี เอ แย่มากนะครับ ไม่ผ่านเลยนะครับ อ้าว วันนี้ก็ ขอจบคลิปวิดีโอนะครับ ในเรื่องแบตลิเธียมนะครับ ในการวัด ซี ซี เอ ให้ดูว่าแบตสมัยใหม่ที่เราซื้อ ซื้อมาจากเว็บออนไลน์ต่างๆนะครับ ตามร้านค้าออนไลน์ต่างๆ มันแย่กว่าแบตไอ้เก่าๆนะ แบตซึ่งเป็นแบตไม่ไม่ใช่มือหนึ่งอะแน่นอนนะครับ ไอ้พวกนี้เขาก็มา เชื่อมขั้วที่หลังนะ จริงๆแล้วแบตพวกนี้ไม่มีขั้วอย่างนี้หรอกนะครับ มาเชื่อมมาทีหลัง นะ มันสู้กับไอ้เมื่อก่อนเนี้ยนะครับ ซึ่งแบตสภาพก็ไม่ดีเหมือนกันนะ แต่ ซี ซี เอ โอเคอยู่นะ ใช้ได้เลยนะครับ ค่าความต้านทานภายในโอเคอยู่นะครับนะ ฉะนั้น สมัยนี้เดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าไม่ได้จากผู้ผลิตโดยตรง นะครับ ยากนะครับที่จะได้ ค่าความต้านทานภายในผ่าน ซี ซี เอ ถึงนะครับนะ วันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ